แผนภาพเฟสในหัวข้อเรื่อง การหาส่วนผสมทางเคมีของเฟส มาดูตัวอย่างถัดมานะครับ อันนี้เป็นแผนภาพเฟส ของโลหะผสมระหว่างบิสมัทกับ แอนติโมนี นะครับโจทย์ถามว่าโลหะผสมที่ 20% ของแอนติโมนี 600 องศาซีเนี่ยมีกี่เฟส แต่ละเฟสมีปริมาณเท่าไหร่ ครับ 20% SB ก็ตรงนี้นะครับ 20% ลากเส้นขึ้นไป 600 องศาอยู่ตรงนี้ จุดลากมาแล้วเพราะว่าจุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตัดอยู่ในพื้นที่ที่มีเฟสเดียว ดังนั้นคำตอบก็คือมีเฟสเดียว โดยมี เพียงของเหลวอย่างเดียว 100% โจทย์ข้อที่ 2 ก็คือโลหะผสม 60% SB ที่ 450 มีกี่เฟส แต่ละเฟสมีปริมาณเท่าไหร่ นะครับ 60% ก็ อยู่จุดนี้นะครับ ลากเส้นขึ้นไป 450 อยู่จุดนี้ลากเส้นจุดตัดอยู่จุดนี้นะครับ แสดงว่าอยู่ในพื้นที่ของ 2 เฟส หลังจากนั้นการหาปริมาณเฟสก็ ทำการลากเส้น tie line ปลายของเส้น tie line ชนเส้น liquidus ลากเส้นข้างล่างจะทราบส่วนผสมทางเคมี ในเฟสของเหลว 31 นะครับ ส่วนปลายด้านนี้ตัดเส้น solidus ลากเส้นลงมาด้านล่างจะทราบส่วนผสมทางเคมี เฟสของแข็งที่ 76 เพื่อให้สะดวกก็มาเขียนเลเวลลูนามนะครับ จุดหมุน จุดนี้นะครับ ก็คือส่วนผสมที่กำหนดคือที่ 60 แขนฝั่งซ้ายเป็นเฟสของเหลวนะครับ ตัวเลขที่อ่านได้คือ 31 แขนฝั่งขวาเป็นเฟสของแข็ง ตัวเลขที่อ่านได้ก็คือ 76 นี้มาทำการคำนวณหาปริมาณเฟส นะครับ โดยเฟสของเหลวเนี่ย ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหากต้องการทราบก็คือจะต้องใช้ความกว้างของแขนฝั่งตรงข้าม ก็คือระยะนี้ ระยะนี้ก็คือ 76 ลบ 60 หารด้วยความกว้างของแขนทั้งหมดก็คือจากนี้มาถึงนี้ ก็คือ 76 ลบด้วย 31 คูณด้วย 100 ออกมาเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของเฟสของเหลวคือ 35.56% ในขณะที่เฟสของแข็งนะครับ S นะเฟสของแข็งอยู่นี้ เพราะฉะนั้นก็ใช้ความกว้างของแขนฝั่งตรงข้ามคือระยะนี้ นะระยะนี้ก็คือ60ลบ31หารด้วย ความกว้างของแขนทั้งหมดก็คือ76ลบ30คูณด้วย100ออกมาเท่ากับ 66.4% นั่นคือคำตอบ ของปริมาณเฟสของโลหะผสมที่ 60% SB ที่ 450 ตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นแผนภาพเฟส ของโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับดีบุก ครับ โจทย์ ข้อแรกได้ถามว่าโลหะผสม 40% ของ ดีบุกที่ 200 องศาเนี่ย มีกี่เฟสแต่ละเฟสมีปริมาณเท่าไหร่ นะครับ40 อยู่ตรงนี้นะครับกำหนดลากเส้นขึ้นไป 200 อยู่นี่นะครับจุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับจุดตัดอยู่ตรงนี้ อยู่ในพื้นที่ของ2เฟส พื้นที่นี้จะมี2เฟส ประกอบไปด้วยของแข็งอัลฟาแล้วก็ของเหลว จากนั้นหาปริมาณเฟสก็ลากเส้น tie line นะฮะลากเส้น tie line ปลายของเส้น tie line จัดตัดจุดนี้ เฟสของแข็งอัลฟาเมื่อลากเส้นลงมาด้านล่าง จะทราบส่วนผสมทางเคมีตรงนี้นะครับประมาณ 18% ส่วนปลาย tie line ด้านนี้ ตัดที่เส้น liquidus เฟสของเหลว ลากลงมาด้านล่างจะอ่านค่าส่วนผสมทางเคมี ได้นะครับประมาณ 53 จากนั้นนำมาเขียน ref value name นะครับเริ่มต้นที่จุดหมุน 40 แขนฝั่งนี้เป็นอัลฟาตัวเลขที่อ่านได้คือ 18 แขนฝั่งนี้เป็นของเหลวนะครับตัวเลขที่อ่านได้คือ 53 หาปริมาณเฟสครับเฟสอัลฟา ก็จะใช้ความกว้างฝั่งตรงข้ามคือระยะนี้ ระยะนี้ก็คือ53ลบ40หารด้วยความกว้างของ แขนทั้งหมดก็คือระยะนี้ ก็คือ53ลบ18คูณด้วย100ออกมาเท่ากับ 37.14 นี่คือปริมาณเฟสของอัลฟา ส่วนปริมาณเฟสของเหลวนะครับของเหลวอยู่ฝั่งนี้นะครับ เฟสของเหลวก็ใช้ความกว้าง ของแขนฝั่งนี้ก็คือที่40ลบ18หารด้วยความกว้างทั้งหมดก็คือ51ลบ18คูณด้วย100นะครับ เท่ากับ 62.86% นะครับสองตัวเลขนี้รวมกันนี้ได้เท่ากับ 100% นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับตัวอย่างที่2ของแผนภาพเฟสระหว่างตะกั่วกับดีบุก นะครับตะกั่วกับดีบุกโลหะผสม 80% ของ ดีบุกที่100องศามีกี่เฟสแต่ละเฟส ปริมาณเท่าไหร่ นะครับ 80% อยู่นี่นะครับลากเส้นขึ้นมา100องศาอยู่นี่จุดตัด จุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดตัดซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ2เฟสพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ซึ่งประกอบไปด้วยเฟสอัลฟากับเฟสเบต้านะครับ หลังจากนั้นเราต้องการทราบปริมาณเฟสก็ลากเส้น tie line ให้อยู่ในขอบเขตของ2เฟส ปลายด้านนี้ตัดเส้น psoas line นะครับก็คือที่พื้นที่ของเฟสอัลฟา ลากเส้นลงมาด้านล่างก็จะได้ค่าตัวเลขส่วนผสมทางเคมีโดยประมาณ 6 ส่วนปลาย tie line ตัดเส้นนี้นะครับเป็น psoas line เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ของเฟสเบต้า ลากเส้นลงมาด้านล่างจะทราบส่วนผสมทางเคมีโดยประมาณ อย่างนี้ประมาณ 98% จากนั้นนำมาเขียน left balloon arm นะครับ จุดหมุนคือ 80 นะฮะแขนฝั่งนี้เป็นอัลฟาส่วนผสมทางเคมีที่อ่านได้คือ 6 ด้านนี้เป็นเบต้าส่วนผสมทางเคมีที่อ่านได้คือ 98 จากนั้นก็คำนวณหาปริมาณเฟสอัลฟา ก็ใช้ความกว้างของแขนฝั่งตรงข้าม ก็คือ 98 ลบ 80 หารด้วยความกว้างของแขนทั้งหมด ก็คือ 98 ลบ 6 คูณด้วย 100 ได้ค่ามาเท่ากับ 19.57% ซึ่งเป็น ปริมาณเฟส ของอัลฟา ส่วนปริมาณเฟสของเบต้าก็ใช้ความกว้างของแขนฝั่งตรงข้ามนะครับระยะนี้ คือ 80 ลบ 6 หารด้วยความกว้างทั้งหมดก็คือ 98 ลบ 6 คูณด้วย 100 ค่าที่ได้คือ 80.43% นี่คือปริมาณเฟสของเบต้าครับ